ตัวนี้นะฮะหลังจากที่เราปักทิ้งลงไปในดินแล้วนะฮะทิ้งไว้ประมาณ 1-3 นาทีนะฮะเพื่อให้ค่ามันเสถียรก่อนนะครับตอนนี้ เวลาได้ครบแล้วนะฮะ ตัวที่บอกค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่า pH นะฮะตอนนี้โชว์ตัวเลขอยู่ที่ 6.5 นะฮะซึ่งค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างสำหรับดินนะฮะบริเวณที่ใช้ปลูกทุเรียนอ่ะ ที่เหมาะสมเนี่ยจะอยู่ในช่วงค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 อันนี้อยู่ที่ 6.5 นะฮะก็คือสภาพเป็นกรดเป็นด่างเหมาะสมแล้วนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะ วัดค่าความสมบูรณ์ของแร่ธาตุนะฮะ NPK ในดินตอนนี้นะฮะ มันจะตกอยู่ในช่วงที่ค่าแร่ธาตุน้อยเกินไปนะครับ นะฮะก็คือตัวเนี้ย
เขาหันก้อนเขาหันก้อน
เรามาทำการฉีดพ่น RD ที่เนี่ยนะฮะเดือนละครั้งก็
อย่าเฝ้า ต้องสร้างคืน
จะแนะนำให้คุณลุงวีระนะฮะ เพิ่มการฉีดพ่นอาจเป็นการฉีดพ่นโดยใช้ ถังสะพายหรือพวกนี้นะฮะบำรุงเพิ่มเติมนะฮะ ก็คืออย่างน้อยก็คือสักอาทิตย์ละครั้งนะฮะจะช่วยให้ RD 251เนี่ยฮะ ช่วยในการปรับการดูดซึมแร่ธาตุในดินนะฮะให้มีการดูดซึมแร่ธาตุได้ดียิ่งขึ้นฮะช่วยให้แร่ธาตุในดินมีการแตกตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้ค่า ความสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดินเนี่ยนะฮะมีมากขึ้นนะครับนอกจาก นี้นะฮะ การฉีดพ่นฮะ โดยใช้ถังสะพายนี่ก็ฉีดบริเวณดินฮะฉีดให้ทั่วแล้วก็สามารถฉีด จากโคนต้นนะฮะขึ้นมาให้ทั่วลำต้นแล้วก็ฉีดใบอะไรพวกนี้ฮะก็ ทำให้ตัวทุเรียนเนี่ยได้รับ RD 251ได้อย่างทั่วถึงนะฮะแล้วก็เป็นการเพิ่ม แร่ธาตุ เพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุในดินให้กับต้นทุเรียนด้วยนะครับ ก็ถ้าพี่วีระนะครับ ก็ สามารถที่จะฉีดพ่น RD เพิ่มเติมได้นะครับก็
เราปล่อยตามระบบน้ำเลยได้ไหม
ปล่อยตามระบบน้ำใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ได้นะฮะก็คือ แต่ตัว RD 251มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพครับเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเรามาวัดครั้งต่อไปนะก็จะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า ตัวแร่ธาตุความสมบูรณ์ของดินเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมากน้อยยังไงนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่ครับ เป็นยังไงบ้างทุเรียน
ก็เป็นที่น่าพอใจครับเป็นที่น่าพอใจเป็นที่น่าพอใจ
อากาศแบบนี้ อากาศแบบนี้มัน
มัน
มีผลไหม
ช่วงนี้อากาศมันร้อนครับมันร้อนมากมันก็
ร้อนมากเลยนะ
ไม่เท่าไหร่นะครับก็ไม่มีผลกระทบ มากนัก แต่คืออย่างว่านะครับอากาศมันร้อนขนาดนี้มันก็ขนาดคนยังจะอยู่ไม่ไหวเลย นะต้นไม้เขาอยู่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเขาดีมากแล้วครับเขาดีครับอึดครับ
มันอึดแล้วเนาะอึด แล้วการให้น้ำ ต้อง เพิ่มไหม
น้ำ
ถี่ขึ้นไหม
น้ำก็ให้ปกติครับ3 วันครั้งหนึ่งครับตกช่วงนี้ 3วันครั้งหนึ่งครับ
อากาศมันร้อนดินมันอาจจะแห้งเร็วนะ
ครับดินก็จะแห้งเร็วขึ้นหน่อยหนึ่งก็แต่ก็จะให้ก็ให้ปกติแหละครับให้3 วันครั้งหนึ่ง 3 วันครั้งหนึ่ง
ให้ปกติ
3 วันครั้งหนึ่ง มันก็ได้อยู่ครับได้ดีดีอยู่ดีอยู่ผมว่า ไม่มีตัวไหนที่จะ มาเปรียบเทียบกับ RD2551 ได้ครับผมพึงพอใจในตัวนี้ครับก็ จะใช้ต่อไป
ก็คือไร้สารไม่มีใช้สารเคมีเจือปนด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ผลิตจากธรรมชาตินะครับ ก็คือไม่มี
ครับก็คือผมก็อายุมันก็มากขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าเราไปมัวใช้ยังไปใช้สารเคมีอยู่
ครับ
มันก็จะบั่นทอน
ใช่สุขภาพของเรา
สุขภาพเราลงอีก ก็ได้มาได้ RD2551 ตัวนี้ครับคือเราใช้สบายใจ
ครับ
ครับ
ก็คือ
ใช้แล้วมันสบายใจ
การเกษตรในยุคปัจจุบันนะฮะก็เริ่มมีการใช้พวกสารอินทรีย์นะฮะชีวภาพมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะครับ
ก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็น สารชีวภาพนี่นะครับเพราะมันจะ
ครับก็ RD 251 RD 251เพียงอย่างเดียวนี่นะครับ
สุขภาพเราก็จะดีขึ้น
ก็คือใช้เพียงตัวเดียวนี่ช่วยในเรื่องทั้งรากลำต้นกิ่งก้านใบด้วยนะก็คือครบจบเลยนะครับ